อิมมานูเอลคือหว่านลูกได้ได้ลูก ตามกฎของการหว่านอะไรก็ได้อันนั้น นี่เป็นสาเหตุที่พระเจ้าไม่สามารถหว่านทูตสวรรค์แต่พระองค์ต้องหว่านพระบุตรเพื่อในที่สุดจะได้เรากลับเป็นลูก เมื่อพี่น้องดูจนจบรวมทั้งดูทั้งครบซีรีส์พี่น้องจะเข้าใจภาพของอิมมานูเอลอย่างที่พี่น้องไม่เคยเข้าใจมาก่อน เพราะว่าการศึกษาพระคัมภีร์ที่ถูกต้องที่ดีที่สุดควรจะศึกษาตลอดไทม์ไลน์ถูกต้องครับซึ่งวันนี้เราก็ได้ศึกษามาตลอดไทม์ไลน์วันนี้เป็นตอนสุดท้ายของตอนนี้โอเค ถ้าพี่น้องจะดูจนจบพี่น้องจะเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วก็จะจำเริญขึ้น วันนี้เราจะดูกันในกาลาเทียบทที่สี่ข้อสี่ถึงข้อห้าถ้าพี่น้องดูได้แค่นี้ โอเคเพราะว่า ตัดมาจากว่าส่วนแรกให้พี่น้องเข้าไปดูต่อในช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือ มาที่หน้าเฟซของผมหรือดูที่เมนแรก โอเคสวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ เราอยู่ในช่วงของการครอบครองด้วยคริสต์มาสด้วยครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยความเข้าใจเรื่องคริสต์มาสให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันขอพระเจ้าทรงโปรดให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่พระวิญญาณทำงานให้มีการเข้าใจพระคัมภีร์ขอให้มีการรักษาโรคในนามพระเยซูเราสั่งให้คนที่มีโรคภัยไข้เจ็บนั้นหายสั่งให้คนที่มีปัญหานั้นได้รับการแก้ไขทั้งหมดเพราะพระเยซูได้ทำทุกอย่างสำเร็จแล้วในนามพระเยซูคริสต์อาเมนให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับในกาลาเทียบทที่สี่ข้อสี่โอเคพระคัมภีร์บอกว่า แต่เมื่อความบริบูรณ์ของเวลามาถึงถ้าเราไปดูใน ข้อสองเนี่ย จริงๆก็คือมันเป็นเรื่องของความบริบูรณ์ของเวลาที่พ่อได้กำหนดไว้ซึ่งจริงๆก็คือความบริบูรณ์ของเวลาของการที่โอเคมนุษย์จะกลับเป็นลูกครับถ้าพี่น้องไปดูในเอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสี่ถึงข้อห้าเนี่ยพี่น้องจะรู้ด้วยซ้ำว่า เวลาที่พระเจ้ากำหนดไว้เนี่ยจริงๆไม่ใช่แม้กระทั่งปฐมสัญญาซึ่งก็คือเมื่อมนุษย์ทำบาปแต่จริงๆกำหนดไว้ตั้งแต่ก่อนปฐมกาลใช่ครับแล้วข้อห้าพูดชัดเจนด้วยซึ่งเราจะเห็นดูต่อไปก็คือเป็นการกำหนดให้เป็นลูกฉะนั้นเมื่อความบริบูรณ์ของเวลามาถึงเนี่ยเป็นเวลาที่จะกลับเป็นลูกตามที่พระเจ้าได้กำหนดไว้ต่อไปบอกว่าพระเจ้าเห็นปะก็คือพระเจ้ากำหนดพระเจ้าก็ส่งพระบุตรของพระองค์มาพี่น้องเห็นไหมครับ พระเจ้าโอเคตามกฎของการหว่านก็คือถ้าอยากจะได้อะไรก็ต้อง หว่านอันนั้นโอเค ถ้าอยากได้เงินก็หว่านเงินโอเคว่าอยากได้อยากได้กล้วยก็หว่านกล้วยฉะนั้นถ้าพระเจ้าอยากได้ลูกพระองค์ก็อยากหว่านพระบุตรของพระองค์ลงมาพี่น้องเห็นยังอันนี้สำคัญมากนะครับนี่เป็นสิ่งที่ชี้ชัดเจนเลยว่าโอเคอย่างที่ผมบอกไปแล้วการเจิมที่สำคัญที่สุดในพันธสัญญาใหม่คือการเจิมของการเป็นลูกและนี่เป็นสาเหตุที่พระเจ้าทรงหว่านพระบุตรลงมาดูต่อไปกำเนิดจากสตรีเพศอ่าพี่น้องเห็นยังครับ ตรงนี้ชัดเจนนะไม่ใช่กำเนิดจากบุรุษเพศปกติเขาจะบอกว่าเออเป็นพงศ์พันธุ์ของชายตรงนี้ทำให้พี่น้องระลึกถึงสิ่งที่พระเจ้าสัญญาเกี่ยวกับอิมมานูเอลไหมครับปฐมกาลบทที่สามข้อสิบห้าบอกว่าพงศ์พันธุ์ของหญิงเห็นยังจะทำให้หัวของงูแหลก เปิดเผยแค่นั้นว่าเป็นพงศ์พันธุ์ของหญิงพอมาในที่สุดในอิสยาห์เรารู้ว่า อ่าเป็นหญิงคนหนึ่งจะคลอดบุตรชายโอเคแต่พอมาถึงมัทธิวปุ๊บชัดเลย โอเคก็คือคนที่มาเกิดนั้นก็คือพระเจ้าเองซึ่งในที่นี้เมื่อเราดูจากข้อสองก็คือพระบุตรของพระเจ้าคำว่าพระบุตรของพระเจ้าคืออะไรคือพระเจ้าโอเคในสภาพมนุษย์ จริงๆแล้วเป็นพระเจ้าพระภาคที่สองโอเคอันเนี้ยฉะนั้นพี่น้องเห็นยังว่าเราจะค่อยๆเห็นแบบไทม์ไลน์ก็คือว่าคำว่าพงศ์พันธุ์ของหญิงโอเคในที่สุดแล้วจะทำให้หัวของงูแหลกซึ่งเรารู้ว่า ก็คือจะมา ทำลายจัดการกับซาตานโอเคแล้ว พงศ์พันธุ์คนนี้จะต้องทนทุกข์เพราะงูมันจะกัดที่ส้นเท้าอ่ะในที่สุดเมื่อเราไปถึงอิสยาห์ปุ๊บ ในความในความคิดเรื่องอิมมานูเอลนะเรารู้ว่าแปลว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่ด้วยเพื่อจะยืนยันพระคำอ่ะโอเคแล้วก็อยู่ด้วยเพื่อจะจัดการกับศัตรูถูกต้องครับซึ่งพอไปดูในอิสยาห์บทที่แปดซึ่งอธิบายเรารู้ด้วยว่าศัตรูที่ว่านั้นในที่สุดแล้ว โอเคเมื่อเราไปดูเปรียบเทียบกับฮิบรูบทที่สองนั้น ศัตรูในอิสยาห์ก็คือในซีเรียโอเคแล้วก็สมาเรียเล็งถึงมาร ถูกต้องครับโอเคซึ่งเมื่อเราไปดูในฮิบรูก็คืออ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำลายความตายเพราะว่า มารเนี่ยเป็นผู้มีอำนาจเหนือความตายถูกต้องครับแล้วเมื่อเราไปดูในมัทธิวเนี่ยชัดเจนเลยว่า พงศ์พันธุ์ของหญิงนั้นคือหญิงพรหมจารีถูกต้องครับแล้วก็ ที่บอกว่าพงศ์พันธุ์ของหญิงนั้นคนที่มาเกิดจริงๆก็คือเป็นพระเจ้าเองถูกต้องครับพูดง่ายๆคือพระเจ้าที่พระเจ้าที่พูดกับมารว่าพงศ์พันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของงูแหลกพงจะมาจัดการเอง พี่น้องเห็นยังก็คืออันนี้เป็นธรรมชาติของพระคัมภีร์ก็คือเป็นการเปิดเผยแบบค่อยเป็นค่อยไปเราค่อยๆเห็นภาพชัดเจนขึ้นพี่น้องเห็นยังและในตอนนี้โอเค เรารู้ด้วยว่าพระคัมภีร์อธิบายเน้นถึงการที่พระองค์ได้หว่านบุตรลงมาซึ่งจริงๆก็คือหว่านพระบุตรเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่จะเก็บเกี่ยวเราในฐานะลูกต่อไปบอกว่ากำเนิดใต้ธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์ตอนนี้อธิบายชัดพระเยซูคริสต์กำเนิดใต้ธรรมบัญญัตินั่นเป็นสาเหตุที่พระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ธรรมบัญญัติต่อไปดูต่อไปนะเพื่ออ่าเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังครับ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าการที่พระเยซูคริสต์ กำเนิดจากสตรีเพศและกำเนิดใต้ธรรมบัญญัตินั้นมีจุดประสงค์คือเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติซึ่งเมื่อเราดูคำว่าคนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเรารู้ว่าโอเค จากโรมบทที่สามข้อสิบเก้าแล้วก็โรมบทที่สองข้อสิบสองเราเข้าใจว่ามันหมายถึงมนุษย์ทุกคนครับไม่ใช่หมายถึงเฉพาะคนยิวเพราะว่าถึงแม้มนุษย์เนี่ย <coughs> จะไม่มีธรรมบัญญัติแต่เขามีสิ่งที่เรียกว่าจิตสำนึกซึ่งเหมือนธรรมบัญญัติอยู่ในตัวถูกต้องครับฉะนั้นพระเยซูคริสต์เนี่ยมาโอเคประสูติ จากสตรีเพศเพื่อจุดประสงค์เห็นยังเพื่อจะทรงไถ่คนเหล่านั้นที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติถูกต้องครับ คำว่าไถ่นั้นแปลว่าอะไรคำว่าไถ่นั้นรากศัพท์แปลว่าซื้อออกมาพงซื้อออกมาโดยวิธีไหนโดยเอาตัวเข้าแลกครับพงเข้าไปแล้วไถ่เราออกมาจากจากใต้ธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังอันนี้สำคัญมากนะครับถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยโอเคพี่น้องไปดูในข้ออ่ ข้อแปดข้อเก้าเนี่ย พี่น้องจะรู้ว่าจริงๆแล้วการกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการกลับไปเป็นทาสและเปาโลบอกว่าอย่ากลับไปเป็นทาสอีกโอเครวมทั้งพระคัมภีร์โคโลสีบทที่สองข้อสิบสี่ได้บรรยายอย่างชัดเจนว่า ไม่โอเค พระเยซูคริสต์หรือพระเจ้าเนี่ยได้ตรึง ได้ตรึงธรรมบัญญัติไว้ที่กางเขนพี่น้องเห็นยัง ฉะนั้นจริงๆแล้ว มารเนี่ยโอเคพี่น้องเห็นยังว่าตลอดเวลาเราได้เห็นแล้วว่า จัดการกับ หัวของ พงศ์พันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของงูแหลกแล้วก็ในฮีบรูเราบอกว่าจัดการกับมารซึ่งเป็นแจ้งความตายรวมทั้งใน <coughs> มัทธิวบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดที่บอกว่ามาช่วยไถ่จาก ให้รอดจากไถ่ประชากรให้รอดจากความมีบาปทั้งหมดคนที่อยู่เบื้องหลังคือมารครับ ฉะนั้นคนที่อยู่เบื้องหลังการที่ทำให้คริสเตียนกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือมารครับใช่ครับ คือมารเนี่ยใช้ธรรมบัญญัติเป็นเครื่องมือ พี่น้องเข้าใจไหมครับฉะนั้นพระเยซูเนี่ยต้องมาแล้วก็ กำเนิดใต้ธรรมบัญญัติแล้วก็ไถ่คนที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติถูกต้องครับเอาล่ะมาถึงตรงนี้ ใครเป็นคนแรกครับ ที่ถูกไถ่ออกมาจากใต้ธรรมบัญญัติใครครับจริงๆก็คือพระเยซูเองพี่น้องต้องไม่ลืมว่าพระเยซูเป็นคนที่ กำเนิดใต้ธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังเมื่อพระเยซูได้เชื่อฟังทั้งหมดโอเคพระองค์เป็นคนแรกที่ถูกไถ่มาจากใต้ธรรมบัญญัติซึ่งถ้าพระองค์ไม่ถูกไถ่จากใต้ธรรมบัญญัติเนี่ยจะมีปัญหาเลยเพราะอะไรเพราะว่าพี่น้องต่างชาติอย่างเช่นพวกเราเนี่ยกินหมูถ้าพระเยซูเนี่ยไม่ได้ถูกไถ่จากใต้ธรรมบัญญัติปุ๊บพระองค์ไม่สามารถอยู่ในชีวิตของเราทุกครั้งที่เรากินหมูพระองค์ต้องออกไปพี่น้องเห็นยังไม่จริงนะครับคนแรกที่ได้รับการไถ่ออกมาจากใต้ธรรมบัญญัติคนแรกคือพระเยซูคริสต์ และนอกนั้นคือเรานี่เป็นสาเหตุที่เราต้องไม่กลับไปใต้ธรรมบัญญัติเพราะอะไรการกลับไปใต้ธรรมบัญญัติ คือคือการหลอก คือพูดง่ายๆคือถ้าพี่น้องมองดูเรื่อง pattern ของอิมมานูเอลพี่น้องจะรู้ว่าธรรมบัญญัติกลายเป็นเครื่องมือของมารถูกครับธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้าใช่ครับได้ถูกมารบิดเบือนและให้กลายเป็นเครื่องมือของมันใช่ครับพี่น้องไปดูในเมนแรกโอเคพี่น้องจะเห็นว่า มีคลิปที่เขียนว่าธรรมบัญญัตินั้น มารได้บิดและกลายเป็นเครื่องมือที่บอกว่าเปิดไดอารี่ของมารพี่น้องไปดูรวมทั้งการที่ผู้เชื่อกลับไปที่ธรรมบัญญัติจริงๆคือการเล่นชู้และไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์ไปดูครับไปดูด้วยใจที่เปิดออกพี่น้องจะเข้าใจความจริงข้อนี้ว่า เป็นการหลอกของมาร ที่บอกว่าเมื่อคริสเตียนเชื่อพระเจ้าแล้วถึงแม้เรารอดโดยพระคุณและความเชื่อหลังจากนั้นพระเจ้าต้องการให้เราทำตามธรรมบัญญัตินั่นเป็นอุบายของมารครับเราได้รับการซื้อออกมาไถ่ออกมาจากใต้ธรรมบัญญัติเราจะกลับไปที่ธรรมบัญญัติเพื่อ พี่น้องเห็นยังการกลับไปที่ธรรมบัญญัติเป็นการหลอกครับมารหลอกเรากลับไปที่ธรรมบัญญัติเพราะว่าธรรมบัญญัติถูกตรึงที่กางเขน และกาลาเทียบทที่สามข้อสิบสามพูดชัดเจนเลยว่าโอเคก็คือคนที่ถูกตรึงที่กางเขนนั้นเป็นคนที่ถูกสาปแช่งพี่น้องเห็นยังพระเยซูอุตส่าห์เข้าไปถูกสาปแช่งเพื่อเราซื้อเราออกมาแต่ในที่สุดแล้วเราโดนมารหลอกกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือกลับไปรับคำสาปแช่งพี่น้องเห็นยังไม่ใช่แค่นั้นดู เพื่อให้พวกเราได้รับความเป็นบุตรพี่น้องเห็นยังแปลว่าอะไรความเป็นบุตรเกิดขึ้นเมื่อเราถูกไถ่ออกมาจากใต้ธรรมบัญญัติพี่น้องเห็นยังครับ จุดประสงค์สูงสุดของการทรงไถ่ก็คือการที่ทำให้เรากลับเป็นบุตรเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่มนุษย์รวมทั้งพระเจ้าสูญเสียเมื่อมนุษย์ทำบาปคือการเป็นลูกครับ พี่น้องไปดูในลูกาบทที่สามโอเคข้อสุดท้ายจะบอกทันทีว่าอาอาดัมเป็นลูกพระเจ้า แต่เมื่อโอเคอาดัมเอวาถูกหลอกให้ทำบาปนั้นตอนนั้นมนุษย์กลายเป็นลูกของมารนี่เป็นสาเหตุที่ ยอห์นบทที่แปดข้อสี่สิบสี่พระเยซูพูดกับคนยิวซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้าด้วยซ้ำว่าพ่อของท่านคือมารพี่น้องเห็นยังในที่สุดแล้วการที่ต้องไถ่ออกมาจากใต้ธรรมบัญญัติไถ่ทุกคนออกมาเนี่ยจุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เราได้รับความเป็นบุตรเป็นลูกของพระเจ้าพี่น้องที่รักการกลับไปที่ธรรมบัญญัติคือการปฏิเสธจุดประสงค์สูงสุดของการทรงไถ่คือการปฏิเสธความเป็นบุตรกลับไปเป็นทาสซึ่งเป็นอุบายของมารอย่าหาทำ โอเคพี่น้องครับอันนี้ชัดเจนเลยถ้าพี่น้องไปดูเนี่ย โอเคถ้าพี่น้องไปดูใน อิสยาห์โอเคอันนั้นลืมใส่อิสยาห์บทที่แปดข้อ สิบเจ็ด สิบแปดข้อสิบแปดพี่น้องจะรู้ว่า อิมมานูเอลนั้นโอเคจะเกี่ยวข้องกับการมีน้องครับถูกต้องการมีพี่น้องโอเคในตอนนั้นในอิสยาห์นะพูดถึงว่า เมื่ออ้างในฮิบรูบทที่สองข้อสิบสามจะอ้างว่าทั้งอิสยาห์และบุตรโอเคบุตรของอิสยาห์ซึ่งเรารู้มีสองคนนะ เป็นหมายสำคัญใช่ครับอิสยาห์เป็นหมายสำคัญของเล็งถึงพระเยซูคริสต์ทนทุกข์เนื่องจากคนอื่น และชื่อของอิสยาห์แปลว่าพระเจ้าช่วยรอดถูกต้องครับพระเยซูคริสต์มาเพื่อจะทนทุกข์เพื่อเราถูกต้องครับแล้วก็อิมมานูเอลเป็นหมายสำคัญของพระเยซูคริสต์ครับโอเคซึ่งก็คือพระเจ้าอยู่ด้วยเพื่อจะจัดการกับศัตรู พี่น้องเห็นยังเพื่อจะยืนยันพระคำ ถูกต้องครับแล้วก็ <laughs> แต่ถ้าในที่สุดแล้ว ศัตรูเนี่ยก็จะถูกผมจำชื่อไม่ได้ละเบเอออะไรละชัดฮัตบัตก็คือนั่นแหละก็คือ การลิฟที่รวดรวดเร็วก็คือในที่สุดแล้วศัตรูจะต้องถูกจัดการถูกต้องครับและในที่สุดก็มีเอ่อ ในอ่าอ่าไม่ใช่อิสยาห์นั้นมีลูกคนแรกซึ่งผมจำชื่อไม่ได้น่าจะชื่อเยอายาชูเออซึ่งแปลว่าที่เหลือจะกลับมา the remnant will come back นั่นคือเล็งถึงใครเล็งถึงเรา พี่น้องเข้าใจไหมครับว่าฮิบรูบทที่สองข้อสิบสามทำให้เราเข้าใจว่า อิมมานูเอลองค์อิมมานูเอลนั้นจะต้องมีพี่น้องถูกต้องครับแล้วเรานี่แหละคือพี่น้องเราคือเยอายาชูบก็คือคนที่เหลือจะกลับมาแปลว่าอะไรเรานี่แหละจะกลับสู่สภาพดีพี่น้องจะไปต้องเข้าใจว่า แผ่นดินแผ่นพันธสัญญาเนี่ยโอเคคานาอันเนี่ย หมายถึงการเข้าสู่พันธสัญญาใครที่ถูกอพยพออกไปก็คือถูกลงโทษฉะนั้นเราถูกนำกลับมาก็คือนำกลับมาสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญานำกลับมาสู่สภาพดีนั่นคือสภาพของเราของคนที่เป็น ของคนที่ได้รับการไถ่กลับมาเป็นลูกของพระเจ้าเป็นน้องของพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังซึ่งพี่น้องไปดูใน ถามอ่ะอีกเรื่องหนึ่งอ่ะคนแรกที่ถูกไถ่มาจากใต้ธรรมบัญญัติคือพระเยซูคริสต์และคนแรก โอเคที่เป็นบุตรคือใครพระเยซูคริสต์ครับโอเคถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยกิจการบทที่สิบสามข้อสามสิบสามเนี่ยจะพูดว่าอ่าพระเจ้าเนี่ยได้ทรง ให้ชีวิตโอเคกับพระเยซูคริสต์ซึ่งจริงๆใน อ้างไปถึงสดุดีบทที่สองข้อเจ็ดแต่ในกิจการนั้นอ้างถึงการเป็นขึ้นจากความตายเพราะอะไรเพราะพระเจ้าก่อนหน้านี้ไม่เคยให้ชีวิตของพระเยซูคริสต์เพราะอะไรเพราะพระเยซูคริสต์มีชีวิตโดยตัวพระองค์เองเป็นพระเจ้า กับพระบิดามาตลอดเห็นอย่างจนกระทั่งพระองค์ตายครับ ตายที่กางเขนถูกฝังหลังจากนั้นพระเจ้าให้ชีวิตพระเยซูเป็นขึ้นการให้ชีวิตนั้นในตอนนั้นอธิบายว่าการเป็นลูกถูกต้องครับ คือพี่น้องต้องไม่ต้องไม่ไม่ลืมว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เข้าไปสู่สถานภาพของเราคือคนบาปพระองค์ได้กลายเป็นคนบาปพระองค์ได้ถูกตัดขาดครับเหมือนสภาพเหมือนอดัมสภาพเหมือนเราเออแต่เมื่อพระองค์ได้จัดการบาปทั้งหมดพระเจ้าได้ใส่ชีวิตพระองค์ได้กลับเป็นลูกพระองค์ก็เป็นบุตรหัวปีเห็นยังอ่าฉะนั้นพี่น้องเห็นยังครับว่ารูปแบบของพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นรูปแบบของคนแรกที่เราตามมาอย่างเช่นพระเยซูคริสต์เป็นคนแรกที่ไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติเราก็ไม่ได้อยู่ใต้ธรรมบัญญัติพระเยซูเป็นคนแรกที่เป็นบุตรเราก็เข้าสู่ความเป็นบุตรให้ผมได้ยินเราพูดว่าแต่ว่าความเป็นบุตรของเราเริ่มต้นที่วิญญาณและเมื่อสุดท้ายเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาความเป็นบุตรจะเกิดขึ้นที่ร่างกายเราจะเปลี่ยนมีกายใหม่แต่ในตอนนี้เรารับการเปลี่ยนแปลงให้มีความเป็นลูกที่ ความคิดจิตใจเพื่อในที่สุด สิ่งที่สมบูรณ์แล้วในวิญญาณของเราจะไหลออกมาให้ผมได้ยินเราพูดว่าอันนั้นให้ผมสรุปพี่น้องเห็นยังว่าในอิมมานูเอลนั้น เป็นเรื่องของการที่พระเจ้าหว่านลูกเพื่อให้เรากลับเป็นลูกเห็นยังเป็นเรื่องของความบริบูรณ์ของเวลาก็คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงวางไว้ขอโทษด้วยความบริบูรณ์พิมพ์ผิดล่อเรือตกไปโอเคซึ่งจริงๆแล้ว เกิดขึ้นแม้กระทั่งก่อน ปฐมสัญญาก่อนที่มนุษย์จะทำบาป เห็นยังพระเจ้าได้เตรียมอยู่แล้วพระเจ้ารู้อยู่แล้วและสองก็คือพระเจ้าได้หว่านพระบุตรเพื่อให้เรากลับมาเป็นลูกของพระองค์ถูกต้อง และอันที่สามพระเยซูกำเนิดจากสตรีเพศอันนี้แหละคือพงศ์พันธุ์ของหญิงอันนี้แหละคืออิมมานูเอลเห็นยังครับและจริงๆถามว่าต้องเกิดจากสตรีเพศใช่ครับเพราะอะไรถ้าเกิดจากบุรุษด้วยก็จะมีเชื้อบาปต้องเกิดอย่างบริสุทธิ์ถูกต้องครับและตรงนี้ทำให้เราเข้าใจได้ว่าจริงๆแล้วพงศ์พันธุ์ของหญิงที่ว่าก็คือหญิงพรหมจารีและผู้ที่มาเกิดนั้นก็คือพระเจ้าเองและอันที่สี่ก็คือเกิดใต้ธรรมบัญญัติเห็นยังเพื่อที่จะไถ่เราออกจากใต้ธรรมบัญญัติโดยการซื้อหลอกมาโอเคซึ่งพงเป็นคนแรกที่ ออกมาจากใต้ธรรมบัญญัติเราก็เป็นคนนั้นด้วย ฉะนั้นอย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติเพราะว่าการออกมาจากใต้ธรรมบัญญัติเกิดอันที่หกคือเพื่อให้เราได้รับความเป็นบุตรพี่น้องเห็นยังเราเป็นลูกของพระเจ้าไม่ใช่เป็นทาสจงเน้นความจริงข้อนี้นะโอเคในพันธสัญญาใหม่การเจิมสูงสุดคือการเจิมของความเป็นลูกจำเอาไว้เพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์รวมทั้งพระเจ้าสูญเสียเมื่ออาดัมทำบาป อันนี้เป็นสิ่งที่สรรพสิ่งรอคอยสรรพสิ่งไม่ได้รอคอยอัครทูตหรือผู้เผยพระวจนะสรรพสิ่งรอคอยการปรากฏตัวของลูกของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจงดำเนินอย่างลูกของพระเจ้าในเทศกาลคริสต์มาสขณะที่คิดถึงอิมมานูเอลจงรู้ไว้ว่าพระเจ้าได้หว่านลูกของพระองค์เพื่อนำเรากลับมาเป็นลูกอย่ากลับไปที่ธรรมบัญญัติดำเนินชีวิตอย่างคนที่เป็นลูกรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจให้คิดแบบลูกเดินแบบลูกและในที่สุดแล้วสภาพสังคมต่างๆจะถูกคุณเปลี่ยนคุณพระเจ้าพระเยซูคริสต์จะครอบครองผ่านคุณให้ผมได้เราพูดว่า เอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็คือ ภายในสามปีก็คือภายในปีสองพันยี่สิบแปด สำคัญยังไงจะครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์มาที่ประเทศไทยเราตั้งใจจะรักประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรก มีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนฟังนะครับผมไม่ได้หมายถึงคนที่นับถือศาสนาคริสต์จำไว้นะนับถือศาสนาคริสต์หรือศาสนาอะไรไม่รอดครับ ตายแล้วพินาศหมด โอเคการที่จะรอดได้ก็คือเกิดจากการเชื่อข่าวประเสริฐแท้ข่าวประเสริฐแท้ก็คือพระเจ้าอวตารมาเกิดเป็นมนุษย์ โอเคตายไม้เขนเพื่อไถ่บาปช่วยเราให้รอดและฟื้นจากความตายใครก็ตามที่เชื่อในพระองค์คนเหล่านั้นก็ได้รับการยกโทษบาปทั้งหมด พระเจ้าไม่จดจำความบาปเพราะว่าพระโลหิตได้ชำระทั้งหมดตราบใดก็ตามที่เราเชื่อฉะนั้นจงมั่นใจในความรอดและมั่นคงในความเชื่อหนึ่งที่สอง มีศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้รับใช้หนึ่งหมื่น หนึ่งที่สามก็คือมีคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งพูดง่ายๆคือศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรโอเค ศิษยาภิบาลอาจารย์หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณร้อยเราจะจบลงด้วยการมีคริสเตียนล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดให้ผมบอกเราถ้าวันนี้เราจะกลับใจใหม่ ถ้าเราจะครอบครองด้วยคริสต์มาสเข้าใจอิมมานูเอลอย่างถูกต้องเดินด้วยการเป็นลูกไม่กลับไปที่ธรรมบัญญัติโอเคในที่สุดแล้วเราจะเกิดผลเพราะสิ่งที่เราเชื่อจะคือข่าวประเสริฐแท้พี่น้องที่รักครับ ใครที่ยังไม่ได้ทำกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดช่อง Facebook ช่อง YouTube รวมทั้งอนาคตถ้าผมมีช่องอื่นติดตามให้หมดนะครับอย่าพลาด โอเคแล้วก็ ช่วยกันช่วยกันกระจายไปดูสิ่งที่อยู่ในคลิปอยู่ในเมนแรกอ่ะโอเคไปดูสิ่งที่อยู่ในเมนแรกว่า ทำไม <coughs> การกลับไปที่ธรรมบัญญัติถึงเป็นอุบายของมารอย่างที่ผมบอกมันไม่ต้องการให้เราเป็นลูกมันต้องการให้เรากลับไปเป็นทาสโอเครวมทั้งการกลับไปที่ธรรมบัญญัติสำหรับผู้เชื่อจริงๆแล้วเป็นการเล่นชู้ไม่สัตย์ซื่อกับพระเยซูคริสต์พี่น้องไปดูแล้วก็ ช่วยกันกระจายครับกระจายคริสเตียนกระจายให้ครูอาจารย์โรงเรียนพระคริสตธรรมต่างๆเพราะเรารักพระเจ้าแต่ หลายครั้งยังถูกหลอกอยู่จำเป็นจะต้องเปิดตาโอเคเกล็ดต้องหลุดเพื่อจะเข้าใจความจริงข้อนี้และดำเนินชีวิตแบบลูกของพระเจ้าเมื่อผมเมื่อเราดำเนินชีวิตแบบลูกของพระเจ้าหมายสำคัญและการอัศจรรย์จะติดตามเราเพราะว่าสิ่งที่ มีฤทธิ์เดชจริงๆคือข่าวประเสริฐแท้ ข่าวประเสริฐเทียมเท็จข่าวประเสริฐอื่นก็ไม่ใช่คืออะไรเลยก็คือคำสอนที่เชื่อว่าหลังจากเชื่อพระเจ้าแล้วต้องกลับไปที่ทำตามทำตามธรรมบัญญัติถึงแม้ไม่เกี่ยวข้องกับความชอบธรรมแต่พระเจ้าต้องอาจารย์ต้องการให้ทำนั่นเป็นอุบายครับนั่นเป็นอุบายจำไว้ว่าธรรมบัญญัติเป็นแค่บทเฉพาะกาลเมื่อเรามาถึงพระเยซูคริสต์ธรรมบัญญัติบรรลุวัตถุประสงค์ไปอ่านไปทำความเข้าใจอย่าลืมนะครับ โอเคเป็นเพื่อนร่วมงานกับผมให้เรามาดูหนึ่งที่สี่ ขอบาทหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ผมสอน อยากให้คุณสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าพร้อมเพย์แล้วโอนมาบาทหนึ่งโอเคแล้วก็อธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีบางคนบอกไม่อยากโอนถ้าไม่อยากโอนก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยอธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีแล้วก็ช่วยกันกระจายสิ่งที่ผมสอนไปตามกลุ่มตามไลน์ไปที่คริสตจักรโอเค พี่น้องที่รักครับแล้วผมท้าทายเราเนี่ยโดยเฉพาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสมาฟังผมพูดสักสิบวันดูว่าคุณเข้าใจเรื่องราวของพระเจ้าดีขึ้นไหมโดยเฉพาะเรื่องคริสต์มาสผมท้าทายคุณคุณจะได้เข้าใจบางเรื่องที่คุณไม่เคยเข้าใจมาก่อน ด้วยความหมายของพระคัมภีร์จริงๆโอเคแล้วก็จำเริญขึ้นผมอวยพรเราด้วยในนามพระเยซูคริสต์เนื่องจากพระเยซูได้ถูกเฆี่ยนเราหายดีผมสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดออกไปผมสั่งให้การรบกวนทั้งหมดของวิญญาณชั่วออกไปผมสั่งให้ครอบครัวเกิดการคืนดีแผนทั้งหมดของศัตรูถูกทำลายอิมมานูเอลพระเจ้าทรงอยู่กับเราโอเคเพื่อจะทำสงครามจัดการกับศัตรูและทำให้ชีวิตของเราถูกอุ้มชูแล้วผมป่าวประกาศว่าพระองค์ได้ทำสำเร็จฉะนั้นคุณเต็มไปด้วยสิ่งดีทุกประการปีสองห้าซึ่งเราจะจากไปห้าห้ายี่ห้าคุณเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะคุณเต็มไปด้วยพระคุณให้ผมได้ยินแล้วพูดว่าอาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมาก โอเคพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดี เมื่อเราได้บัพติศมาเชื่อเป็นเชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นเราได้ตาย <coughs> จากชีวิตเดิมก็คือคนบาปลูกของมารกลายเป็นลูกของพระเจ้าโอเคฟื้นขึ้นมาเป็นลูกของพระเจ้าเป็นทายาท ทายาทของพระเจ้าทายาทร่วมกับพระเยซูคริสต์และฟื้นขึ้นมาเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์ผมเป่าประกาศว่าเราเต็มไปด้วยชัยชนะ พระคริสต์พูดสิ่งดีเพื่อเราเรามีชัยชนะอยู่เหนือ อยู่เหนือซาตานเพราะพระคริสต์และเพราะคำพยานคือพูดให้สอดคล้อง ดังนั้นพี่น้องที่รักครับผมเป่าประกาศถึงชัยชนะ และจำไว้ว่าคุณเป็นลูก ดำเนินชีวิตแบบนั้นโอเคอย่าหลงประเด็นอีกบางคนที่ยังคงไปเน้นถึงการเป็นผู้ทงผู้ทาส ใช่ครับแต่พระคัมภีร์ไม่เน้นพระคัมภีร์เน้นการเป็นลูก โอเคจุดประสงค์สูงสุดของการทรงไถ่ในพันธสัญญาใหม่คือการเป็นลูกฉะนั้นจงเน้นเรื่องนี้เน้น การเป็นลูกเรียกพระเจ้าว่าพ่อเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดช้าโล่งขอพระเจ้าพรครับ อาเมน